สาธุสาธุ
ต่อเลยลูกต่อเลย
พูดต่อเลย วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาแกะเริ่มต้นอันนี้
ครับชื่ออะไรครับหนูชื่ออะไร
มาแกะ ชื่อปะปรานค่ะ แล้วมันเราจะเรามาแกะด้วยกันเลยไหม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายวันวิชัยละหะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้จะมาแกะอันนี้ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือแปรงสีฟันครับ
ถ้าลองแกะดูครับมันเป็นยังไงครับ
ว่าครับผม
ข้างในมีอะไรครับ
แปรงสีฟันไม่รู้ว่าแกะแบบไหนก็ไม่รู้
อืมไฟสีฟันสีอะไรครับ
สีเอ่อสีเหลืองครับ
สีเหลือง อันนี้ใครเป็นคนเลือกครับ
คุณบาคุณแม่
คุณแม่อาวานไม่ได้เลือกเองเหรอครับ
เออมันแกะครับ
ให้คุณแม่ช่วยแกะไหมครับ
แกะไม่ได้
ให้คุณแม่ช่วยแกะไป
ไม่รู้ ไม่รู้อะไรครับ
ข้างในเป็นรูปอะไรครับแปรงสีฟันเป็นรูปอะไร
แม่เอ้ามันเป็นอะไรเนี่ยพี่วานถึงจะแกะได้เหรอตรงนี้
หันมาให้ดูหน่อยสิ หันมาให้ดูหน่อยสิ
พี่วันเริ่มแม่จะเริ่มต้นให้พี่วันนิดนึงก่อนแล้วพี่วันค่อยรีวิวแกะต่อ
เริ่มต้นเลย
อ่าข้างในมีอะไรครับแกะแล้วข้างในมีอะไรครับ
ข้างในมีอะไรครับปาวาน
มันมืดมากเลยครับเนี่ยมองไม่เห็นหน้าวานเลย เห็นหน้าหน่อยครับ
ข้างในข้างในเป็นอะไรคะ เอาออกมาโชว์คุณป้าหน่อย
มันคืออะไรครับเนี่ยครับ
ว้าว
มันมันคืออะไรครับ
โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย
ก็แม่หนูอยากนอน
เอามันเป็นแปรงสีฟันรูปอะไรก็พูดอธิบายให้ฟังหน่อยสิ
มันคือแปรงสีฟัน
อัน
เอามาให้ดูหน่อยหนูดูตรงหน้ากล้องดูหน้ากล้องไม่ใช่ดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นหน้ากล้องอยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวค่อยมาดูถ่ายให้เสร็จแล้วป้าจะเปิดให้ดูว่าเป็นยังไง แปรงสีฟันสี
สีอะไรครับ
เป็นรูปอะไรโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย
ก็แม่ไม่อยากโชว์
เอาไม่อยากจบก็พอแล้วนะทั้งนั้นนะ
อ่ะพอ
ไม่ให้โชว์เลย
แล้ว
จะรีวิวยาสีฟันต่อไหม
ยาสีฟันล่ะ รีวิวไหม
ไม่ไม่หนูอยากดูคอมพิวเตอร์